ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายนะครับ เรื่องของการ set up mastering ของ robot KUKA นะครับ robot KUKA นะครับ วิธีการ set up นะครับ หรือการ set mastering นะครับ ก็มีด้วยกัน สอง แบบนะครับ ก็คือการ set up แบบใช้ EMT นะครับสองนะครับ เราใช้แบบ Dial Gauge นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมในส่วนของการ set up แบบ EMT นะครับ ครับ อันนี้คือสายเสียบ EMT นะครับครับ สายเสียบ EMT นะครับ เราจะต้องดูนะครับ แล้วก็เราจะต้องมาเสียบตรงท้าย robot นะครับ ที่เป็นอ่า connector เอ็กซ์ สามสิบสอง นะครับ มันจะมี pin นะครับ มี pin ของตัวอ่า EMT นะครับ ดูให้ตรงนะครับ เราเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันนะครับ ขันให้แน่นนะครับ ขันให้ตึงมือนะครับปุ๊บ เมื่อตึงมือแล้วนะครับ เราก็พอนะครับ นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมี mark นะครับ มี mark ของตัว robot นะครับ อันนี้คือแกนที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องขยับนะครับ ขยับให้ mark ตรงนะครับ อ่า เมื่อ mark ตรงแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะมาเสียบ EMT นะครับ ต่อมานะครับ สังเกตดู pin นะครับ ดูให้ตรงนะครับ ก็เสียบ เสียบลงไป ก่อนอื่นเราเข้าที่เมนู Setup นะครับ เข้าที่ Setup แล้วก็เข้าที่ Master แล้วเข้าที่ EMT นะครับ แล้วก็เข้าที่ Standard แล้วก็เข้าที่ Setup Mastering นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะ Setup ทุกแกนนะครับ เราจะ Setup แกนที่หนึ่งก่อน แล้วก็กดที่ Master นะครับ ขึ้น Start Key นะครับ ปุ๊บ เราก็กด Enable ข้างหลัง แล้วก็กด Start นะครับ ตอนนี้ robot กำลังเคลื่อนที่นะครับ นะครับ อ่า นะครับ เคลื่อนที่นะครับ เมื่อเคลื่อนที่นะครับ ตอนนี้ robot กำลังทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้ามันเคลื่อนที่ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว robot มันก็จะ save master ให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ ตอนนี้เรารออยู่นะครับ อ่า เมื่อ เมื่อถึงนะครับ ปุ๊บ นะครับ เรารอนะครับ รอ รอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันจะ save แกนที่หนึ่งให้เราเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะทำแกนที่สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ให้จนครบนะครับครับ robot KUKA นะครับ มีด้วยกัน หก แกนนะครับ ก็คือแกนที่หนึ่ง แกนที่สอง แกนที่สาม แกนที่สี่ แกนที่ห้า แกนที่หก นะครับ ก็วิธีการเซตนะครับ เราก็ต้องมีจุดด้วยกัน หก จุดนะครับ คือจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง นะครับ จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้า แล้วก็จุดที่หก นะครับ mark จุดที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือแกนที่หนึ่ง แกนที่สองครับ อันนี้แกนที่สามครับ อันนี้แกนที่สี่ครับ แกนที่ห้าครับ แกนที่หกครับ เมื่อ set robot ครบทั้งหกแกนนะครับ robot จะอยู่ในท่าตรงนี้นะครับ